สี่จิตวิทยาครับที่มือที่สามโคตรกลัวคนเป็นหลวงครับแต่คนเป็นหลวงดันไม่รู้ครับคุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ครับปัจจุบันนี้ที่แฟนแอบครับหลบหลบซ่อนๆครับมีมือที่สามครับคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ครับคือปัจจุบันนี้แฟนของคุณกับมือที่สามเนี่ยเขาเปิดตัวคบกันออกหน้าออกตามโดยไม่เกรงใจคุณใดๆทั้งสิ้นพ่อแม่คุณเขาก็ไม่ได้เกรงใจไม่ได้เกรงกลัวอะไรแล้วครับคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ครับคือปัจจุบันนี้แฟนของคุณเนี่ยมีอาการชินชาครับและต้องการเลิกหรือสถานการณ์ตอนนี้กำลังจะหย่ากันครับแล้วคุณไม่มีวิธีการหยุด หรือเบรกสถานการณ์นี้เอาไว้ข้อผิดพลาดของคนเป็นหลวงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แพ้เขาจะทำแบบนี้ หนึ่งครับคนเป็นหลวงพยายามจับผิดครับถึงขั้นติด จี พี เอส ไปดูครับว่าเอ้ยวันนี้เขาไปที่ไหนเขาไปยังไงเขาไปกับรถอะไรมันไปจอดตรงไหนบ้างมันไปอยู่ที่เซเว่นไหมมันไปอยู่ที่โรงแรมไหมมันไปอยู่ที่ม่านรูดไหมเอ๊ะมันไปไหนบ้างยี่สิบสี่ชั่วโมงกลายเป็นว่าคุณยิ่งไม่มีความสุขคุณจำไว้ถ้าชีวิตของคุณต้องตามดูชีวิตของคนอื่นคุณจะไม่มีความสุขเลยสิ่งที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยสมองจะเกิดการปรุงแต่งครับแล้วเวลาเราใช้สมองปรุงแต่งเนี่ยเราจะคิดแต่งในแง่ลบครับพอคุณคิดในแง่ลบเนี่ยคุณจะเกิดความเจ็บปวดครับคุณจะเกิดความท้อความเศร้าความเฟลพอคุณเกิดความเจ็บปวดพอเขากลับมาเนี่ยคุณจะเริ่มใช้ถ้อยคำแย่ๆมากขึ้นจริงไม่จริงไม่รู้มันไปจอดตรงนั้นจริงไม่จริงไม่รู้มันไปหาใครหรือเปล่ามันไปธุระหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่คุณปรุงแต่งไปแล้วพอคุณปรุงแต่งไปแล้วคุณจะทำตึงๆใส่เขาคุณจะเรียกร้องความสนใจจากเขาจะเงียบประชดประชันจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันบานปลายครับสองครับสิ่งที่คนเป็นหลวงพลาดคือเขาพยายามง้อแฟนครับฉันจะทำตัวให้ดีขึ้นจะทำตัวให้ perfect มากขึ้นฉันสัญญาฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาเนี่ยทำผิดต่อคุณเขาไปมีมือที่สามแต่คุณกลับกลายเป็นว่ามองว่าตัวเองเป็นเป็นฝ่ายผิดแล้วก็ไปง้อแล้วก็จะพยายามทำตัวดีขึ้นสามครับสิ่งที่คนเป็นหลวงมักพลาดพยายามทะเลาะครับปริแตกโมโหง่ายถ้าคุณอยากชนะอย่าให้คำพูดเหล่านี้ออกจากปากคุณเพราะมันจะเร่งให้คุณแพ้เร็วมากขึ้นครับไม่รู้แหละว่าเอ้ยท้ายที่สุดแล้วฉันจะไม่เอาคนนี้ด้วยมันมันทำผิดต่อฉันฉันจะไม่เอาแต่สิ่งที่คุณต้องฝากไว้ก่อนออกจากความสัมพันธ์คืออะไรครับการขยี้บาดแผลการทำให้มือที่สามทรมานใจเกมของการแก้ปัญหามือที่สามเขาสองคนต้องมาบัฟกันเองสี่ครับสิ่งที่คนเป็นหลวงมักพลาดอีกอันหนึ่งคือ พยายามประชดเช่นเก็บข้าวของออกจากบ้านครับหรือเก็บข้าวของออกจากคอนโดหวังว่าเดี๋ยวเขาจะต้องง้อเดี๋ยวมันจะต้องดึงเรากลับมานะครับเดี๋ยวมันจะต้องตามมาง้อมันต้อง พาเรากลับไปอยู่ที่เดิมเปล่าครับพอคุณออกแล้วโอ้ยดีใจครับสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างจะยิ่งแย่ลงไปมากกว่าเดิมครับสิ่งที่มือที่สามกลัวคนเป็นหลวงมากที่สุดหนึ่งครับเขากลัวคุณไม่เห็นเขาครับมือที่สามกลัวที่สุดกลัวว่าคุณกับแฟนจะไม่เลิกกันกลัวว่าคุณกับแฟนจะไม่มีปัญหากันเขากลัวว่าคุณกับแฟนจะไม่ทะเลาะกันครับแต่คุณดันคิดว่าตัวเองฉลาดครับที่จับได้ว่ามันมีมือที่สามจริงๆไม่มันพยายามหาช่องทางให้คุณจับได้อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้คุณกับแฟนทะเลาะกันแต่ถ้าตอนนี้คุณยังคงนิ่งเฉยไม่เห็นนะเอ้ยมือที่สามไม่ไม่รู้อะแล้วคุณแซงโชว์ความรักระหว่างคุณกับแฟนครับเวลามือที่สามมาส่องคุณเนี่ยมันโคตรเจ็บปวดใจครับ สองครับสิ่งที่มือที่สามกลัวคนเป็นหลวงคือการไม่โวยวายครับกลัวคุณไม่ทะเลาะกับแฟนครับกลัวคุณกับแฟนเนี่ยรักกันมากขึ้นครับมือที่สามจะพยายามมาดูโซเชียลมีเดียของคุณบ่อยๆวันนี้คุณโพสต์เศร้ายังแชร์เพลงเศร้าหรือยังโพสต์ท้อใจหรือยังลง story เจ็บปวดใจแล้วหรือยังสามครับสิ่งที่มือที่สามกลัวคือคุณกับแฟนไม่ทะเลาะกันครับสิ่งที่มือที่สามอยากเห็นและรู้สึกว่ามันกำลังจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเขาเห็นว่าคุณเนี่ยโพสต์ประจานเขาหรือท้าหย่าแฟนครับหรือท้าเลิกครับหรือให้แฟนเนี่ยเลือกมาเลยว่าคุณจะเลือกใครเนี่ยมือที่สามจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะชนะครับเพราะคุณกำลังจะแพ้แบบเต็มตัวเลยสี่ครับสิ่งที่มือที่สามโคตรกลัวครับเขากลัวว่าแฟนกับคุณเนี่ยจะไม่เลิกกันครับหรือจะไม่ไปหย่ากันครับเพราะสิ่งที่มือที่สามทำมาทั้งหมดเขาต้องการเป็นเบอร์หนึ่งและในขณะเดียวกันที่คุณใช้สี่จิตวิทยาเนี่ยครับคุณต้องบริหารความสัมพันธ์ให้มันกลับมาอบอุ่นมากขึ้นด้วยไม่ใช่ปราบมือที่สามอย่างเดียวแต่คุณก็ต้องปราบแฟนของคุณเองด้วยครับแล้วคนเป็นหลวงที่พลาดเพราะไม่เคยทำสี่ข้อนี้ข้อที่หนึ่งคุณต้องรีบกลับมาโฟกัสตัวเองครับแบบด่วนๆคนที่แฟนไปมีมือที่สามส่วนใหญ่เพราะคุณเลิกโฟกัสตัวเองเลิกดูแลตัวเองเลิกสนใจตัวเองเลิกลดน้ำหนักเลิกทา day cream night cream เลิกใส่น้ำหอมเลิกแต่งตัวต่างๆเมื่อคุณไม่โฟกัสตัวเองหรือไม่ทำให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณเกิดการพัฒนาคนมันเลยเบื่อคุณครับเมื่อทำให้มือที่สามเห็นว่าเราเนี่ยไม่สนใจเขาหรือไม่เห็นเขาเนี่ยในขณะเดียวกันคุณต้องรีบครับรีบกลับมาโฟกัสตัวเองด้วยไปพร้อมๆกันเพราะมันจะยิ่งทำให้แฟนหันกลับมามองคุณอีกครั้งสองครับเมื่อคุณไม่โวยวายว่าแฟนมีมือที่สามเนี่ยสิ่งที่คุณต้องกลับมาปรับอีกอย่างคืออะไรครับคือการรีบดึงโฟกัสแฟนครับให้มองมาที่เราครับการดึงโฟกัสแฟนให้มองมาที่เราคืออะไรครับเช่นคุณอาจจะบอกเขาว่าแหมเนี่ยที่ทำงานเนี่ยบ้าจริงเชียวไม่รู้ใครเนี่ยมาขอบัญชี เฟซบุ๊กฉันมาขอไลน์ฉันไอ้ต่างๆพวกนี้แล้วมาขอฉันถี่มากเลยนะไอ้คนคนนั้นเนี่ยบ้าจริงๆแต่ฉันก็ไม่ได้ให้ไปหรอกแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยเวลาไปทำงานก็ต้องเจอเขาอีกคุณพูดประมาณนี้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้เขาเห็นว่าจะมีคนมาแย่งคุณไปจากเขาที่ผ่านมาคนมันเห็นว่าคุณเป็นของตายคนมันเห็นว่าคุณไม่มีที่ไปคนมันเห็นว่าคุณเนี่ยไม่มีใครมายุ่งไม่มีใครมาวอแวไม่ไม่มีใครมาเอาไม่มีใครมาจีบคนมันเลยรู้สึกว่าคุณคือลำดับสุดท้ายเพราะเขาเห็นว่าคุณไม่มีทางมาทางไปอีกแล้วครับแต่วันนี้คุณต้องสร้างวิธีการคิดให้กับเขาครับให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีคนอื่นมาชอบด้วยนะและมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีคนอื่นมาแย่งคุณไปจากเขามันยิ่งทำให้เขาโฟกัสคุณครับมันยิ่งทำให้เขาอยากตามดูตามติดชีวิตของคุณครับมันมันยิ่งทำให้เขาอยากดูโซเชียลมีเดียของคุณอยากเช็คมือถือของคุณมากขึ้นครับไม่ใช่จัดการมือที่สามอย่างเดียวนะคุณต้องจัดการความคิดของแฟนคุณด้วยครับพอแฟนคุณมันโฟกัสคุณเนี่ยมือที่สามมันก็จะเริ่มงี่เง่าใส่ครับ ไหนว่าสัญญากับหนูว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับแล้วเขาจะเริ่มงี่เง่ากันเองครับสามคือคุณต้องกลับมาปรับเรื่องของบนเตียงครับถามว่าทำไมครับคนไปหามือที่สามไม่ได้ไปเพราะมือที่สามทำอาหารอร่อยเขาไปเพราะเรื่องบนเตียงนั่นหมายความว่าคนเป็นหลวงส่วนใหญ่เขาไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้คิดว่าแต่งงานกันแล้วมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองคบกันมานานๆแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจความรู้สึกซึ่งกันและกันแต่ในขณะเดียวกันก็เอาแต่บ่นกลด่าทะเลาะกันเองจนทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ครับมันไม่มีความพิเศษครับคุณเลยสังเกตว่าแฟนนอนหันหลังให้คุณตลอดเวลาคุณต้องรีบกลับมาปรับจุดนี้ด่วนครับสี่ครับคุณต้องกระตุ้นให้เขาเกิดความหึงหวงคุณครับแล้วเกิดความห่วงคุณครับเพราะคุณไม่เคยกระตุ้นให้อีกฝ่ายหึงคุณครับอีกฝ่ายเลยไม่สนใจคุณเช่นเวลาคุณออกไปงานเนี่ยปกติไปสองคนเนี่ย วันนี้วันที่เขาไม่ไปคุณต้องแต่งตัวให้ดูดีที่สุดในการออกไปงานครั้งนั้นทำให้เขาเห็นว่าทำไมวันนี้คุณดูสวยเป็นพิเศษหรือหล่อเป็นพิเศษในการกลับมาบ้านแต่ละครั้งนะคุณอาจจะต้องมีช่อดอกไม้กลับมาครับทำให้เขาสงสัยว่าเอ๊ะมีใครให้ดอกไม้คุณเนี่ยทำให้เขาเกิดความหึงหวงบ้างครับอย่าทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงความรักใดก็ตามแต่ที่มันเป็นเส้นตรงคนจะเบื่อเมื่อคนจะเบื่อคนมันเลยอยากมีมือที่สามให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจและน่าค้นหาในความสัมพันธ์อื่นมากกว่าการอยู่กับเรานั่นเองครับคราวนี้เนี่ยมือที่สามก็จะเริ่มเรียกร้องความสนใจจากแฟนคุณมากขึ้นมันจะเริ่มงอนกันมากขึ้นมันจะเริ่มทวงถามคำมั่นสัญญามากขึ้นไหนว่าคุณจะเลิกกันไงไหนว่าคุณจะหย่ากันไงทำไมคุณไม่หย่าอ๋อสรุปแล้วนี่คุณมาเอ่อหลอกฉันเหรอเนี่ยเดี๋ยวเขาจะท้าเลิกบล็อกเงียบใส่กันประชดประชันกันเองครับโดยที่คุณนั่งตะไบเล็บสวยๆไม่ต้องไปสู้รบปรบมือลงไปคลุกฝุ่นกับเขาอย่าทำคุณไม่มีทางชนะครับ